สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับการรายการ PP Gaming นะครับ โอเค เริ่มได้ดีกว่า นี่มารีวิวเกม Minion นะครับ ปะวิ่งกันเลยแล้วกัน ชึบชึบ เพิ่งเล่นนะครับเลยแบบไม่เก่งเท่าไหร่ ไปแล้วครับปั๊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 บ เย่ โค้ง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  เกมนี้มีมานานแล้วนะครับ โอ้ แต่ว่าให้ทุกคนรู้จักเกมนี้มากขึ้นนะครับ โอเค ไปเลยเล่นใหม่อีกรอบนะฮะ กูกากมากเอาจริงๆ ไป โดนแล้วครับ กระโดด โอ้ ถ้า อยากให้ผมแคสเกมอะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะครับไอ้ที่คลิปที่ผมลบไปอ่ะมันไม่สมบูรณ์นะครับตอนนี้คลิปมันเริ่มสมบูรณ์นะครับเพราะคลิปก่อนนี่เสียงไม่มีและตัดต่อไม่ให้ได้ยินเท่าไหร่นะครับ โอเค ลัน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  เอ้ยเกะกาวะ เอ้ยเข้ามาในบ้านฮาโลวีนแล้ว โอ๊ยโอ๊ยชนหมดเลย เละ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  โอเค นี่ เราต้องดูวิดีโอเราถึงจะเกิดใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวรีวิวเกมนี้ทั้งสองเกมเลยแล้วกันเป็นเกมต่อสู้เป็นเกม RPG ดูคลิปไปนะครับ แล้วถ้ามันจบคลิปปุ๊บเดี๋ยวเข้ามาเล่นมินเนี่ยนกันต่อเลย รอสักครู่นะครับ โอเค Mobile Legends ดาวน์โหลดได้ทาง Google Play นี่เห็นยังโอเค เกิดใหม่ละกู ที่คลิปผมลบก็มันไม่สมบูรณ์บอกไปแล้วนี่หว่ามันไม่สมบูรณ์นั่นแหละ ดาว แมงมุม อันนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีนอยู่มั้ง อ้าว โอ้ย เอื้อ Minion กู นี่ channel ที่ผมนี่เป็น channel ที่2ผมเคยปิด channel ไปแล้วครั้งหนึ่งเพราะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ <coughs> ไปเลย อยากให้ cast เกมอะไรนะ ก็ เอาที่พวกมึงอยากเล่นเลย ถ้ามึงอยากเล่นอะไรอะ เดี๋ยวกู cast ให้ มึงมาบอกใต้เม้นต์ไหนก็ได้ หรือไม่ก็ โทรหากูเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น มึงอยากแบบให้กูรีวิว cast ภาคหนังทำเหี้ยอะไรก็ให้กูพูดไปก็ได้วะ ไม่ได้ทำนานเลยเนี่ยคลิปเนี่ย เอาจริงๆกูเล่นกากเหี้ยเพิ่งเล่นครั้งแรกน่ะ แต่ผมจะ cast เฉพาะเกมในโทรศัพท์นะเว้ย เกมในคอมอะคอมกูกาก ถ้าจะ cast ในโทรศัพท์ก็ได้ cast ในโทรศัพท์ดีกว่า คลิปจะแบบการ cast จะไม่ถึงประมาณสัก10ถึง15 นาทีอะเพราะถ้าทำเยอะมันรับไม่ไหวมันรับไม่ไหวก็ทำแบบคลิปสั้นๆพอ แบบให้รู้ว่าเกมนี้มีข้อดียังไง แบบสมมุติเกมนี้นะ ถ้าใครเล่นอ่ะ มันก็เพลินนะครับ แต่ว่า ถ้ามันจะเบื่อเพราะมันเก็บ coin อ่ะ เก็บทองอันเนี้ย receipt เนี่ย ข้างล่างเนี่ยมันยาก ต้องเติม ถ้าจะ hack อ่ะ เดี๋ยวสอนก็ได้ ให้กูสอน hack ก็ได้นะ Lucky Patcher อะ hack เลย ง่ายๆ ให้สอนปะล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวสอน hack เกมแล้วกัน โอเค งั้นตอนนี้เล่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนการใช้ Lucky Patcher นะ และวิธีการ hack เกมให้แบบเหรียญเยอะๆ ทำยังไง Let's go หรือไม่ก็สอนให้กูทำที่อะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์อ่ะ สอนโหลดเกม ตัดต่อภาพอะไรอย่างงี้ ได้หมดอะ อยากให้กูทำอะไรอะ กูก็ทำได้หมดอะ รถเหี้ยเยอะชิบหาย เกะกะชนแม่ง เฮ้ย โอ๊ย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 ชนชน ดูแล้วตาลายเพราะภาพมันมืดด้วยแบบ ไม่ค่อยชอบเกมแบบนี้ด้วย แต่ว่า อยากแค่ให้รู้ไง แต่มันก็เพลินอะ สมมติถ้าเบื่อๆเงี้ยเล่นมันชิบหาย แต่ข้อเสียของเกมนี้ก็คือแม่ง เก็บของยากแบบ กว่าจะหาเงินซื้อร่างใหม่เงี้ย แม่งยากชิบหาย แต่ว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยเพลิน หนุกด้วย เนี่ย Indian Special Mission ผม เป็น award ของขวัญ แล้วข้างในนี้ก็แบบเล่นแบบหลายเลเวลอ่ะ กูเล่นชาตินี้อ่ะ แม่งไม่จบหรอกเฮีย เติมเอาอย่างเดียว เดี๋ยวดู shop ก่อน จะแบบ ต้องเนี่ย เติมอย่างเงี้ย เติมไปเถอะ เนี่ย ถ้าอยากซื้อซื้อไป นี่ 4,200 ซื้อดีปะวะ เอ้ย ไม่ได้นี่หว่า ลืม ใช้กล้วย กล้วยแม่ง 2,000 แต่ตังกูมี 4,000 คลาสสิก ซื้อเฮียนี่เลย โอเค โอเค เล่นเล่นแม่ง โอเค ลากิน่าเฮียอะไร แล้วกูต้อง teleport รอเนี่ย ได้ตัวใหม่คือตัวกีฬานะ จะเก่าพองดิ เอาให้กูซื้อทุกอย่างเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผม cast เกมอะไร ก็เม้นมาใต้คลิป แล้วกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ อะไรก็ได้ ทำที่อะไรก็ได้ที่ดีๆอ่ะ แล้ว คลิปหน้าผมจะสอนวิธีการ hack เกม นะครับ โอเค bye bye see you next time fuck you fuck you โอเค bye bye.